สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดนะครับในช่วงวันนี้ก่อนที่จะ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกไม่นานนะครับเดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์ประเด็นในส่วนของ ราคามันสำปะหลังช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลกันนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะ ถึงในช่วงวันสิ้นปีนะครับสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างจะเกิดวิกฤตการณ์หนักในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับ ทั้งนี้ราคามันร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วง ต้นปีนะครับที่บางพื้นที่มีซื้อกันอยู่ที่ สี่ บาทกว่ามัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พอช่วงปลายปีนะครับมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สอง บาทนิดๆนะครับราคาร่วงลงมาเกือบ เกือบเท่าตัวนะครับบางพื้นที่ก็ร่วงลง เท่าตัวเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่ผ่านมานอกจากราคามันจะร่วงพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนก็มีในเรื่องของการออกมาชุมนุมเรียกร้องในส่วนของให้รัฐบาลแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็รัฐบาลก็มีมาตรการออกมาช่วยแก้ไขปัญหานะครับแต่ถ้าเทียบกับปัญหาค่อนข้างจะหนักแล้วเนี่ย อาจจะแก้ยากนิดนึงนะครับนั่นก็คือในส่วนของรัฐบาลที่ออกมากระตุ้น ในเรื่องของการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นให้สินเชื่อผู้ประกอบการในในการเก็บสต็อกสินค้าให้สินเชื่อพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันแล้วก็ให้สินเชื่อในส่วนของการ แปรรูปมันสำปะหลังนะครับก็มีโครงการสินเชื่อต่างๆนะครับที่รัฐบาลออกมา รวมทั้งให้ทำมันเส้นนะครับเพื่อที่จะขายแล้วก็ที่สำคัญ ใน เรื่องของการกระตุ้นนะครับพยายาม ส่งเสริมให้มีการใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ให้มากขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับในส่วนของ มาตรการที่รัฐบาลออกมาเหมือนกับ ตำพริกละลายนั่นนะแม่น้ำนะครับไม่มีผลอะไรนะครับมันสำปะหลังก็ยังคงร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ถ้าดูในส่วนของคาดการณ์เนี่ยน่าจะร่วงลงหนักนะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์ในช่วงปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วปี หกแปด จะเป็นยังไงนะครับ ปี หกแปด นะครับมีปัจจัยนะครับที่ เราจะต้องพิจารณาหลักๆนะครับ ปัจจัยที่เป็นปัจจัยหลักจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมนะครับ จะเป็นช่วงที่มันสำปะหลังออกมากที่สุดนะครับประมาณเกินครึ่งหนึ่งก็จะออกในช่วงนี้ครับ เนื่องจากเป็นช่วงที่ไฮซีซั่นของราคาของมันสำปะหลังจริงๆเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่จะซ้ำเติมให้ ราคามันสำปะหลังมีโอกาสที่จะร่วงลงต่อได้นะครับ ในส่วนของ แน่นอนของออกเยอะราคาอาจจะต้องร่วงแต่ว่าร่วงนี่อาจจะเป็นจุดๆนะครับบางโซนมันยัง โดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนบางพื้นที่เนี่ยมันออกเกือบหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะทรงอยู่ในประมาณนี้แต่ในขณะเดียวกันโซนที่มันสำปะหลังออกเยอะโดยเฉพาะทางด้านโคราช หรือกาญจนบุรีอุทัยธานีกำแพงเพชรนะครับภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางเนี่ย ราคามีโอกาสที่จะร่วงต่อได้นะครับเนื่องจากเป็นช่วงไฮซีซั่นของมันสำปะหลังนะครับ ประกอบกับในส่วนของสถานการณ์ส่งออกคาดว่าประเทศจีน ในเรื่องของการนำเข้ามันเส้นเนี่ยยังคง อาจจะคล้ายๆกับปีหกเจ็ดก็คือจีนหันไปใช้ข้าวโพดนะครับที่มีต้นทุนถูกกว่า ชดเชยในส่วนของมันเส้นที่นำเข้าจากประเทศไทยนะครับ ทำให้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยมันเส้นหายไปจากระบบในการส่งออกประมาณ เท่าหนึ่งนะครับประมาณสองล้านกว่าตันนะครับจากที่ปีหกหก สี่ร้อย อ่า สี่ ปีหกหกส่งออกได้สี่ล้านนะครับ พอปี สี่ล้านกว่านะครับปีหกหกพอปีหกเจ็ดเหลือสองล้านนิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่ยังคงกดดันนะครับแต่ว่าจับตาดูสถานการณ์อีกตัวหนึ่งที่น่าน่าจับตาดูนะครับ ในส่วนของ รัฐบาลนะครับที่จะออกมาแก้ปัญหาเชื่อแน่นะครับถ้าราคามันยังคง ไม่ขึ้นนะครับยังคงลงต่อเนื่องจะต้องมีการออกมาชุมนุมเรียกร้องกันเรื่อยๆนะครับ และก็ จะต้องเป็นประเด็นที่รัฐบาลนะครับต้องจับตาดูว่ารัฐบาลจะมีมาตรการในการแก้ไขยังไงแล้วก็ มาตรการที่รัฐบาลออกมาแก้ไขเนี่ยจะส่งผลให้ราคามันเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันเรียกร้องขอ ประกันราคาที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อตันหรือว่า สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนับเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าสุดรัฐบาลก็รับปากนะครับจะให้ ที่ สองจุด สองศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมนะครับหรือว่า สองพันสองร้อย บาทที่เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่เป็นการประกันราคาเป็นการเข้าไปแทรกแซงราคานะครับหมายความว่ารัฐบาลอาจจะเข้าไปดำเนินการในเรื่องของกลไกอาจจะไม่เปิดจุดรับซื้อหรือว่าไป แทรกแซงในส่วนของการรับซื้อให้อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งถ้าสองบาทขออภัยนับสองบาทยี่สิบหรือว่า สองพันสองร้อย บาทที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าไปแทรกแซงในส่วนที่เป็นโรงแป้งก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ขายมันนะครับเพราะว่าลานก็จะรับซื้ออีกแบบหนึ่ง ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรการขายมันก็คือไปขายที่ลานรับซื้อนะครับลานรับซื้อเอาไปส่งโรงแป้งต่อในส่วนของลานก็มีความเสี่ยงในเรื่องของราคาที่เอาไปขายต่อโรงแป้งนะครับเพราะฉะนั้น ต้องจับตาดูว่ารัฐบาล จะมีมาตรการยังไงออกมานะครับ ซึ่งถ้ายังไม่มีมาตรการที่ชัดเจนเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้มีการออกมาชุมนุมเรียกร้องกันมากขึ้นนะครับเริ่มจากกาญจนบุรีก่อนนะครับในรอบที่ผ่านมาแล้วก็อีสานตอนล่างที่กำแพงเพชรนะครับเหลือในโซนอื่นนะครับที่ยังไม่ออกมาเชื่อแน่ว่าถ้าราคามันร่วงลงหนักมากกว่านี้เนี่ยก็จะมีพี่น้องเกษตรกรออกมาชุมนุมกันมากขึ้นนะครับก็รัฐบาลก็ต้องหามาตรการในการแก้ไขแต่มาตรการที่ยั่งยืนก็คือในเรื่องของการส่งเสริมให้มีการใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ในประเทศนะครับพูดง่ายๆก็คือ พึ่งพาตัวเองดีที่สุดมากดีกว่าที่จะไปพึ่งพาการส่งออกที่มีความผันผวนค่อนข้างจะสูง ในช่วงที่เขามีนโยบายนำเข้าเยอะมันก็ราคาขึ้นแต่ตรงกันข้ามพอเขาเปลี่ยนนโยบายนะครับ มันก็จะตกนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนเพราะว่าเราพึ่งพาการส่งออกประเทศจีนเป็นหลักเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องมาดูตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับนอกจากจะส่งเสริมการใช้ในประเทศแล้ว อาจจะต้อง ไปเปิดตลาดใหม่ๆนะครับไปวิ่งหาตลาดใหม่ๆที่ชดเชยตลาดของจีนนะครับที่ลดการนำเข้า โดยเฉพาะมันเส้นตัวนั้นก็จะเป็นการ เพิ่มในส่วนของ ราคาให้มีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับไม่ต้องไม่ต้องลุ้น ที่ราคาจะร่วงนะครับ นี่คือประเด็นนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสรุปแนวโน้มสถานการณ์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับราคายังมีโอกาสที่จะลงต่อได้บนพื้นฐานว่าราคามันออกเยอะแล้วก็ตลาด ส่งออกยังไม่กระเตื้องในขณะเดียวกัน ต้องจับตาดูว่ารัฐบาลจะมีมาตรการแก้ไขยังไงซึ่งจะแก้ได้หรือไม่นะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรเรียกร้อง สองบาทห้าสิบ ประกันราคาส่วนรัฐบาลก็ เข้ามาแทรกแซงที่ สองบาทยี่สิบ หรือ สองพันสองร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะครับตัวนี้จะกระตุ้นให้มันราคาขึ้นหรือไม่หรืออย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราคงได้ติดตามนะครับแต่ส.เกษตรวันหยุดยังให้มุมมองว่าราคายังคง เต็มที่ก็คือไม่ขึ้นเอ่อเต็มที่ก็คือทรงตัวนะครับเต็มที่ก็คือทรงตัวน่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นยากนะครับ เพราะว่าปีหกเจ็ดเนี่ยลงมาแรงแล้วก็ยังไม่มีเห็นจุดต่ำสุด ที่สำคัญนอกจากจะไม่ขึ้นแล้วที่น่าเป็นห่วงก็คือปัจจัยในเรื่องของมันที่ออกเยอะนะครับมันสำปะหลังที่ออกเยอะในช่วงนี้ ก็จะเป็นตัวกดดันให้ราคาร่วงหนักลงไปอีกนะครับในส่วนของ พี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับก็จะ อาจจะต้อง รับภาระไปอีกปีหนึ่งนะครับซึ่งปีหกแปดเนี่ยราคา ต้นปี อาจจะไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าต้องไปลุ้นในช่วงปลายปีต้องไปลุ้นช่วงฤดูกาลปีหกเก้านะครับหกแปดทับหกเก้า ที่อาจจะเห็นมาตรการในระยะยาวอาจจะส่งผลทำให้ ราคามันมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้นะครับสินค้าทุกชนิดมีโอกาสขึ้นและลงนะครับเช่นเดียวกันนะครับมันสำปะหลังก็ ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับขึ้นสูงเป็นประวัติการปีหกหกนะครับก่อนที่จะร่วงลงหนัก เพราะฉะนั้นพอเขามีโอกาสขึ้นก็ แน่นอนนะครับก็ก็ยังคงมีโอกาสที่จะ ลงนะครับและเมื่อเมื่อมีลงก็มีขึ้นนะครับรอบของมันสำปะหลังประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับรอบระยะยาวนะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่มาแชร์กับท่านผู้ชมใน วันนี้นะครับก็ หวังว่านะครับราคาจะดีขึ้นนะครับในช่วง ปี หกแปด นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่สวัสดีครับ